านนอกเนี่ย น้อยกว่า แต่ว่ามีเส้นเชื่อมเล็กๆตรงนี้นี่ครับเส้นเงินล้านเส้นเชื่อมเงินล้านอยู่ตรงนี้ใต้ข้อศอกนี้ ท้องจะมีลักษณะ ป่อง เหมือนเด็กสมบูรณ์ป่องแต่ว่าเป็นสามเหลี่ยมนะนูนขึ้นมาป่องแล้วก็เป็นสามเหลี่ยมอยู่ด้านบนแล้วเทลาดออกไปด้านข้าง นะครับลักษณะของท้องนะ เรามาลงกล้องกัน ดูข้อมือดูไหล่ดูท้อง เห็นไหมไหล่ขวา สูงกว่าไหล่ซ้าย ท้องแขนด้านนอกเนี่ยมีพื้นที่มากกว่าอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โหแว่นนี้เนาะพี่น้อง ลักษณะของเนื้อกะลา เสี้ยนที่ไม่เป็นเสี้ยน อย่างแท้จริงก็คือเสี้ยนเกิดจากลายเกิดจากการเซตการแตกปริที่เป็นธรรมชาติที่เป็นที่มาของเนื้อกะลา สวยงามล้ำค่ายิ่งนักยากที่จะปลอมแปลงไม่มีทางปลอมแปลงได้เหมือนเลยเห็นไหมนี่ครับ ตวัดโค้งขึ้นมาฟ้าบโค้งขึ้นมาเห็นไหมครับข้อมือขวาหักแล้วก็ใหญ่กว่าข้อมือซ้าย ใต้ข้อศอกไม่มีเส้นเชื่อมนะครับ ท้องเป็นลักษณะท้อง ป่องท้องมารเด็กสมบูรณ์แต่เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมนะเทราดลงไป ข้อมือด้าน ซ้ายเล็กกว่าแต่ตวัดสวยกว่าโค้งกว่า นี่ฮะไหล่ซ้าย ต่ำกว่านะครับลู่ลงแล้วก็ท้องแขนน้อยกว่าบริเวณท้องแขนด้านนอกอ่ะ เนื้อที่น้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่ง แต่นี่ครับ ติ่งหรือเส้นเชื่อมเงินล้านเห็นไหมมุมนี้ชัดมากเลย ติ่งหรือเส้นเชื่อมเงินล้านอยู่ตรงนี้ นี่ครับติ่ง ใต้ข้อศอกเชื่อมมาที่ฝ่าเท้าขวา ถ้าไม่มีติ่ง ก็ ถือว่าไม่ใช่พิมพ์นิยมนะไม่ใช่พิมพ์ที่มีมูลค่าสูงพิมพ์ที่มีมูลค่าสูงเขาจะส่องดูติ่งนี่แหละครูบาอาจารย์